ครับก็สวัสดีทุกคนนะผมก็ว,มวันนี้จะมารีแอคชั่นเป็นร้องข้ามกำแพงนะผมวันนี้ก็จะเป็นพี่โต้งนะครับผมคู่แรกนะผมเราจะแ,แรกก็จะดูพี่แอลลี่แต่ว่าถ้าเราข้ามเราอาจจะเห็นคู่ที่มากับพี่โต้งหรือว่าก่อนหน้านั้นนะผมแต่ว่าพี่โต้งมาคู่แรกก็เลยต้องมาดูพี่โต้งก่อนนะผมเพื่อจะไม่เป็นการแบบดูพี่แอลลี่แล้วมันสปอยไปคู่อื่นนะผมมาชมกันนะว่าจะเป็น ยังไงนะ้องคัญวัาหลังกระเพลงของพี่ต้งแล้วจะทายถูกหรือเปล่าในของปราบใหรับชมกัน There's always that one person that will always have your heart You never see it coming cause you blinded from the start that you're the one for me It's clear oh. for everyone to see Oh baby You will always be mine I don't know about you, <laughs> banana And uh, it's the only way we know how to rock I don't know about your, but but you, your banana know. And uh, that's the only way Do you เข <คน S 1> าไม่เอาแฟนพี่โต้งมาใช่ไหมเคยมาแล้วนี่ในเทปพี่นนท์ อทุกคนคืออจะบอกว่าคุณก็อะไรอยู่มันกึงก่งกึง่งก้ามกึ่งว่ารู้จักหรือไม่รู้จักแต่คือคือถ้าเดาทัวพี่โบก,กี้ได้ไหมเนี่ยได้ไหมคือว่าขออนุญ,ญาตไม่เดาได้ไหมมันยากอะ่ะนี้พยายามว่าน่าจะตอบไม่ทันนะแอ,แอดตอบไม่ทันเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปกี้ไม we you ่เคยฟังแต่ชอบเพลงนี้ ติชาเหรอใช่ไหมใช่เหรออถูกด้วยคือคือแทบไม่ได้ฟังสากนเลยแล้วแบบในหัวคือเมื่อกี้ตอนจะเปิดอะคุ้นขึ้นมาเด้งมาอยู่คนเดียวคือพี่ติชาเพราะพี่ติชาเคยฟังเขาเขาชอบพูดอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนเดียวที่ แอ้คิดว่าเราจะร้องสากลในใน,ในจังหวะเมื่อกี้เลยอ่ะคือแบบไม่หมขึ้นเน,นื้อคนอื่นไม่หออกแล้วอะ่ะชอบนะชอบพี่จีชามากทั้งตลกทั้งสวยเนี่ย ไม่รู้ว่าพี่ทูพีจะถายถูกหรือถายผิดแต่คิดว่าน่าจะถายผิดเพราะว่าเป็นพิงสัก,กลแล้วน่าจะเดายากอยู่นะเว้นแต่ว่าคนใบจะช่วยใบน <c oughs> ซึ่งไม่น่าไม่น่าจะช่วยใบกันได้เลยหุ่นดีมากนะะฮอา่าถูกปะ ถูกโอ้โหเก่งมากโอ้โหดีมากอะ่ะเอลโอ้เอลลี่น่ารักมาก know oh. about oh. us ah yeah, it's the only oh. way we know how to rock i don't know about know about us and oh. it's yeah sexy ก็ได้เต็มก็ดีโอ้โหใช่ know about us and it's the only way we know how to rock i don't know about show but i know about us and it's the only way we know how to rock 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 whoo โคตรโคตรดีโอ้โหเป็นคู่ที่ ดีมากๆโอ้โหนี่ถ้ายังไม่รเรียกว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบผ่านคู่ที่แบบยอดฮิตมาแล้วอ่ะเออก็เลยน่าจะในในช่วงไม่รู้กี่ EP ที่ผ่านมาก็คือเขาจะแบบบอกว่าคู่ฮิตแห่งปีนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นคู่ฮิตแห่งแห่งปีปีใหม่น,นี้นะครับผมคือแบบประสานกันดีมากนะครับผมแล้วก็ดูดูเขาเล่นกันนะครับผมก็น่าจะแสดงว่าสนิกกันนะครับผมน่าจะสนิกกันพอสมควรเลยทําให้พี่ต้งถ่ายถูกนะครับผม น่าจะคุ้นเสียงนะผมเพราะว่ารู้จักการแตะไหล่แล้วก็เต้นนะฮะน่าจะรู้จักกันพอประมาณเลยนะผมแล้วก็เมื่อกี้แอบก็ไม่รู้จะจู่ก็เด้งเด้งขึ้นมาว่าเป็นพี่ติช่านะผมคือแบบอืเสียงมันมีความคุ้นนิดนึงอะ่ะคุ้นไม่ใช่คุ้นนิดนึงมันจะจู่มันก็มันจะจูมันก็คุ้นแหะเออแล้วมันก็คิดได้แค่คนเดียวจริงๆนะอืมก็ <c oughs> สำหรับคุณนี้นะผมคือดีมากๆชอบมากๆแล้วเพลงนี้คือเดี๋ยวต้องไปหาฟัง ต่จะฟังเวอร์ชันนี้เป็นหลักเพราะว่าชอบอะมันมันทั้งดนตรีทั้งการร้องแล้วแล้วผู้หญิงร้องผู้ชายก็แร็ปก็เหอ,ค,อคือแบบโหดีมากมากนผมก็สําหรับคลิปนี้ก็ทายถูกกันไปนะผมไม่รู้ใครถวดอ่อไม่ใช่ใครถวยใครทายถูกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะหรือว่าทายเป็นใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะผมไว้ไปดูกันต่อคลิปหน้าคู่หน้านะผมคู่หน้าน่าจะเป็นพี่อารีหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ยผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เจอกันคลิปหน้าสรับนี้บายบายครับ